หน่อย ไก่หมานตาใหญ่เกือบเต็มครับผม
สุดยอดอีกคือเก่าเนาะ
อืมขาครับผม
มาคักมาแหน่เถอะเบิ่งเนี่ยเอาดอกนี้ก่อน อู้ยขาแม่
สวยปเตะพวกไหวบ้านครับผม แดงครับ อืมนี่ก็แม่นครับ เอาเตะเอา
อู้ยจุ่ม
ผุนทางหลังเจ้าก็แม่นเด้มีแต่ลูกครับ
นี่ตะลูกมัน
จุ่มนี้สวยครับผม ปวดพวกหมกแดงครับผม โอ้ยพอเตะสะออนเฮ็ดจังไดครับผมเบิ่งดอกมัน ปื๊ด นี่กลุ่มนี่ใหญ่แห้งครับผม สุดยอดป้าดสามดอกนี่ครับ สวยๆเลยครับผม เออมันหมานครับผมนี่มาให้ทางปื๊ดผมเมียนเบิดครับผม ไปตองโป๊ะมันปื๊ดสวยๆครับ นะครับผม ปื๊ดหลายดอกเลยครับ ป๊าดครับผม สวยๆเลยครับ เตอขอภาพน้องมาด้วยครับผม ป๊าดครับผม
ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะมื้อนี้นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับพาพี่พาน้องเขาป่าเลาะเบิ่งเฮ็ดอีกคือเก่าเนาะพ่อเตย
แม่น
เมื่อวานนี่ก็มานเฮ็ดผึ่งแดงข้ามออกมาใหม่เนาะขานกยูงแหน่เมื่อวานนี่ขา
แม่น มีแต่ดอกน้อยๆครับผมเมื่อวานก็
ขาลายเลือดบ่ปานใดเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่ก็มานเต็มกระตามื้อนี้สิโศกสิมานบ่พี่น้องไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเห็ดเมเตยพ่อเตยป้าแต่คู่คนคู่หม่องคู่บอล พอกันในเสาร์วันที่ สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดเมเตย พ่อเตยป้าแตก เขาป่าน้องเมกตำบลเหนือคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม อยู่โซนป่าลางคือเก่าล่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องนำเบิง เห็ดผึ่งแดงอีกก็ครับเมื่อวานเห็นดอกน้อยเพิ่นไว้สิท่านบ่ครับผม ไปลุ่นไปส้มไปลุยกันครับพ่อเตยคือเก่าครับผมลุยกันได้เลยครับไม่เตยเนี่ยโอ้ยผมเป็นแดงบ้านใหญ่พี่น้องเอาไว้บ่ได้ครับผม หลายหมู่มาหลายยังมื้อนี่
เอามันไผมันมัน
มันไหมมันมันลุยครับผม
กำลังดอกน้อย
แน่หน่อยๆก็ต้องเอาแล้วครับผม
ๆงามงาม
เอาเอาไม่เตะเอา เอาต้องเอาครับผม
พอดีสวย ดอกนี้
พูดคุณแม่ว่า
กำลังเนาะ
อู้ดอกงามๆเลยไม่เตยเอาไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่เตยเอาไว้บ่ได้
แม่น
อะ
เออหน่อยๆครับผม
ถ้าให้ใหญ่ก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นก็
แม่น
มาได้
สวยๆเลยครับผม ปาดงามไหมครับ เอาให้ผึ่งเข่าก่อนน้ำกันครับผม หน่อยเอาไว้ครับผม เป็นแดงเลยครับบัด งามครับ
อืมงามเลย
โอ้ย อันนี้เนี่ยบวชพระผมปูแม่นเบิดบ่น่ะ
อืมค่ะแม่น
อ้าวงามครับผม
นี่นี่นี่ดอกนึง
โอ้ดอกหน่อยเพิ่นตายให้นะครับ
เอาดอกตุกปุกนี่
เอาดอกตุติปิเพิ่น โอ้ คนแม่นเบิดตัว
นี่
แต่ใบตองเอาเลยนะ
เอาละเนาะ อ้าวสิโศกสิมานบ่พี่น้องมื้อ ดอกบ่อืมขา
อ่าอวบดีครับผม
<laughs> แต่สะอ่อนเนาะ
อีกแล้วครับผม อืมอวบหัวครับ
อืม
ไปเมเตอร์เออแม่นเบิดตัว
ซ้ำนี่พอดีงามนี่
แม่น ดอกละคำครับผม
แกงแซ่บๆฮ้อนๆอู้ทางพุ่นก็มีพอเตยบาดนี่
เอาเตอ โอ้ยผลเป็นพี่พี่เอาจุ่มพี่ก่อน
อื้อ เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยบาดนี่
สวยๆครับผม
อื้อ นี่แน่ดอกคุณ
โอ้ยทางไหนก็แม่น
อ่ะ เอาเลยแล้วเนาะ
เอาเลยแล้วเนาะ
<laughs>
บอกที่แต่อู้ผมก็แม่นตัวข้างหลังผม
นี่นี่นี่เอาแต่นี้ก่อน
เดี๋ยวใจเย็นครับผม โอเคปื้มมากพี่พี่แม่นเบิดเลย เอาเบิดนะครับผม
อืม
ตัวนี้ไม่ใช่
อืม
โอ้ สวยเลยครับผม
ขามันนั่ง งามเลยพูดกันแม่น
แดงสวยแท้ดอก
อืม กำลังงามเลย อืม
เอาแต่ดอกงามๆเพิ่นไม่เตะ
ดอกตุปุติปิเลย
สวยเลยครับผม
เห็ดผึ่งแดงข้ามออกมาใหม่
บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง
<laughs> ฮะ
หมู่เพิ่นแน่พอเตยนี่
อ่าเนาะจะสิว่าจังใดล่ะ
จำนี่ล่ะพอดีครับผม
พอดีแกงแซ่บล่ะ งามเลย
ปาดเป็นแดงๆเลยพี่น้อง โอ้ พวกพวกบักแตงโมบักแตงครับผม เอามีเตยไปฟังหนึ่งพอเตยมาฟังหนึ่งครับปื๊ด ดอกบัวแน่นใหญ่แห้งครับผม เป็นแดงๆเลยพี่น้อง เอาพอเตยขอเก็บก่อนครับผม หมูเพิ่นเอิ่นกันแซ่วๆครับ อือขาครับ ลงมาเลยครับผม เลือกเอาครับ เลือกเอาดอกที่เพิ่นพอเอาได้ครับผม สุดยอดเลยครับเออดอกละคำละคำครับผม สุดยอดครับผม โอ้ย นี่ไปกับพ่อเตยแล้วครับ เลือกเอาครับผม ดอกที่พ่อเอาได้ก็ต้องเอาครับผม โปกไว้ครับ สวยๆครับผม นะ แยกกันหาชาวกันกับเมเตอร์ครับผม อีกดอกสวยๆครับผม เออให้เมเตอร์มันหมาเด้อพี่น้องไปทางไหนดอกบ่ทันเห็นกันอยู่ครับผม ขาใหญ่ๆอวบครับผม อืมแม่นเมเตอร์ครับ ปูขา ปาดขาครับผม อ่า ขาเป็นขาครับ ตีปีกเลยครับผม อ่าลุ้นกันยาวๆครับพ่อเตยครับ ไปเรื่อยๆครับผม ถือแม่นไว้ครับผม ดอกนี่ก็งามแม่ครับ ขาเพิ่นครับผม จีหน่อยจีใหญ่ครับผม เอาเลยครับ ขาแต่สะออนขาครับผม ไปเพิ่นเป็นบ่าวเป็นสาวใดเนี่ยโอ้ย คือจะคักพี่น้อง โอเคคอยไงครับผม เอื่นหาไม่เตยกับบ้านเห็นครับผม พอเตยมาเห็นเป็นแดงๆเลยครับผม ปาด สวยๆเลยครับ ทั้งดอกหน่อยดอกใหญ่ครับผม นี่ก็แม่นครับ สวยๆแล้วปื๊ดดอกมันครับผม งามๆเลยครับผม สวยๆครับ สวยๆคือเก่าครับผม ขาใหญ่ๆอวบๆครับ ก็ใหญ่ครับผม ขาใหญ่ๆอวบๆเลยครับผม หมู่เพิ่นเอาไปเบิดแล้วครับผม ปเตมาน้ำกลนขอหาดอกละค่ำละค่ำจังสิล่ะครับผม โอ้สวยๆอยู่แล้วครับผม ขาใหญ่ครับ เก็บสาเนี่ยครับผม หัวรุดครับ จุ่มนี้สวยครับผม อืมงามๆเลยครับ สวยๆครับ นี่กัดกินครับดอกนึงครับผมขาผมขาก็เอาครับผม ขาใหญ่ครับ เอาไว้ก่อนแล้วครับผม อืมกระจุ่มเลยครับ พี่แม่นไว้ครับ นี่แต่สวยๆเลยครับผม โอ้ยผลแล้วผลเป็นแดงๆครับอ่ะหามันหมานครับ งามๆเลยครับผม ป้าถุงนี้งามครับ โอ้สวยๆเลยครับดอก อืมจุ่มนี่ นี่ดอกครับปื๊ดเบิ่งพี่น้อง สวยๆเลยครับผม เก็บเอาไว้ดอกครับผม เนี่ยมาให้ทักปื๊ดผลเมียนเบิดครับผม ไปตองโป๊กเพิ่นปื๊ดสวยๆครับ เดี๋ยวครับผม ปื๊ดหลายดอกไงครับ ป๊าดเถอะครับผม สวยๆเลยครับ ไปเตะขอภาพน้องมาด้วยครับผม ป๊าดเถอะครับผม ไต่ไปตองไต่ไปตองพี่น้อง นี่ก็ดอกครับผมปื๊ดสวยๆเลยครับ เมียนเบิดครับผม งามๆเลยครับโอ้ยดอกคนครับผม สวยๆครับ เอาก็แต่ขอเจ็บครับผม สารนี่ขอถูกขออภัยครับผมพอเตะอภาพน้ำครับ เอาแยกกันหาครับมิเตอร์ครับผม สวยๆแล้วครับผม อืมครับเพิ่นดอกใหญ่พี่น้อง เอาไว้บ่ได้ครับผม ลุยไปก่อนนะครับ ป๊าด งามๆเลยครับผม ไต่ไปตองกระแมนครับผม อืมแม่นเบิดแต่ งามๆครับผม โพดโพกหมกแตงครับผม โอ้ยพอเตะสะออนเฮ็ดอะไรครับผมเบิ่งดอกมัน ปืด เฮ็ดกลุ่มนี่ใหญ่แห้งครับผม สุดยอดป้าดสามดอกนี่ครับ สวยๆเลยครับผม เออมันหมานครับผม สวยๆขาใหญ่ๆอวบๆครับ ป้าดสวยๆเลยครับผม ลุ้นกันยาวๆครับ ถ้าเพิ่นใหญ่เบิดบอกกลุ่มนี้ได้เป็นตาครับผม ป้าดสวยๆเลยครับผม เดินไปเรื่อยๆแล้วครับผม ตัวนี้น่าจะเอาเบิดแล้วครับ อืมงามๆนี่ครับผม พาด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  งามนี่ครับ สวยๆเลยครับผม พวกหมกแตงครับ เดี๋ยวสู้เพิ่นแล้วก็ต้องเอาครับผม งามครับ สุดยอดเลยครับผม สองดอกสวยๆครับผมอู้ผลอีกครับผม อ่ายังงามอยู่ครับ แดงข้ามครับผม ดอกสวยๆครับผม ขาน้ำยุงสวยๆครับผม อืมกำลังงามครับ นี่ครับ สองดอกสวยๆกันครับผม นี่ครับผม มันหมานอีกครับผม สามเห็นเมเตยครับ ถ้าเมเตยมันหมานคือกันสิมวนอยู่ครับผม อีกดอกครับผม ไม่นานเขาคือเก่าป๊าดผลอีกดอกครับอ้าว ไม่ชุ่นดอกมัน ขาดแล้วครับผม อืมผลอีกดอกครับสวยๆเลยดอกนะครับผม อืมถ้ามีแต่ดอกแค่สี โอเคแล้วครับผม งามๆเลยครับ สวยๆอีกดอกครับผม อืมขายุ่งครับ มันแปลนเก่าคือเก่าครับผม อืม สวยๆครับ สวยๆครับผม ดอกสวยๆครับผม ถึงแดงข้ามครับอีกดอกครับผม อ่าดอกนี้ก็สวยครับ เออหาไม่เตยว่าเห็นอยู่ครับผม สวยเลยครับ พอกันกับเมเตอร์แล้วพี่น้อง
สองดอกพี่น้องขานุ่งยุง
เอาเบิ่งตาเมเตอร์จะมีเห็ดบ่ครับผม
มื้อนี้พี่น้องหลายแฮง
กำลังพอกันครับผม
แยกกันหาแน่พี่น้องพี่น้องหลายแฮงเนาะ
แม่นพี่น้องก็หลายครับผมใช้แล้วเมเตอร์
อ่ะ มีแต่ลูกเพิ่น้
โอ เมเตอร์คือเอาแต่ลูกเพิ่นแต่ละพี่น้อง
มีแต่ลูกเพิ่นไอ้ต่อย
อ่ามันหมานครับผม
บ่มี
เก็บเก็บผุนข้างหลังก่อนเป็นแดงๆอยู่ผุน
อืมมาหลีออกในกลางป่า
ยังหน่อยๆอยู่ครับผม
อ้าวดอกเอาได้นี่แหละ
อืม ผุนอีกเมเตอร์
อ้าวหัวหลุดซ้ำ โอ้ยจุ่ม
เอาเมเตอร์เอา ผุนข้างหลังเจ้ากับแมนเด้อมีแต่ลูกครับผมมือนี่
มีแต่ลูกมัน
ลูกอีกแล้วละมือนี่
แม่เตยเก็บก็มีแต่แนวนี่หมดเลย
เอาผุนผุนข้างหลังเอาดอกข้างหลังผุนก้อนแดงๆผุน ผุน งามเพียงครับผม
คาตุกปุกอยู่
พี่พี่อีกไม่เต้ยพี่ เก็บไม่เต้ยเก็บ
พี่พี่พี่เอาตัวนี้ก่อน
ดอกหน่อย
โอ้ดอกหน่อยลายแห้ง
ดอกหน่อยแห้งหลายกับโปกไว้เด้อ
ฮะเอาดอกเอาได้
ปลาไปคักหลายกับบ่ย่างคือเมื่อวานปลาไปกับบ่ย่างครับผม
อ่ะพี่น้องเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เอาก่อน
แมน หมานไผหมานมันครับผม งามไม่เตยยังผุนข้างหลังก็เป็นแดงอยู่
อืม คันคือต้นนี้สีไข่อยู่นี่
แมนสิเต็มตาเร็วอยู่ครับผม
โอ้สองแพ็คคู่
คู่แฝดครับผม เก็บมาไม่เตยเก็บมา อ้าว โอ้โหตัวนั้นก็คู่แฝดเด้อไม่เตือน
แม่นเอาดอกเอาได้นี่แหละ
แมน
จงก็บ่ได้เมื่อวานนี่เอาไว้บ่ยั้งเลย
แมน แมน ไม่เตยกับมันอยู่เด้อไม่เตยพุ่น
สวยๆเด้อ
ไม่เตยก็หลายเติบแล้วครับผม พุ่นดีไม่เตยพุ่น แดงงามแม่ไม่เตย
อืม
พุ่นอีกสามดอกไม่เตย
คันพอใหญ่ๆจังสิสิไข่อยู่
สวยเลยครับผมพุ่น อืมขาครับผม
<laughs> มาคักมาแหน่เถอะเบิ่งนี่เอาดอกนี้ก่อนนี่ อุ้ยขาแม่
สวยเลยครับผมแดงงามแห้งเฮ็ดกลุ่มนี้ครับ
สีแดงแล้วก็ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่ขาอวบครับผม
ว้ายหัวหัวหลุดหัวหลุด
สวยเลยครับผม
เปิดขา
งามแห้งครับ ปเตะพวกไหวบ้านครับผม แดงครับ อืมอันนี้ก็แม่นครับ ขอเก็บแล้วครับผม ไม่เตยถ่ายอยู่รถครับ พา งามแม่ครับผม สวยๆเลยครับ สีแดงงามแม่ครับผม ขาครับขา งามๆเลยครับผม สวยๆครับ มื้อนี้พ่อเต้ยก็ขอสรุปผลงานของพ่อเต้ยกับแม่เต้ยเด้อมื้อนี้ครับผม เอาตาใหญ่มาว่าสิคักครับผมมื้อนี้
มันคือเก่า
ประมาณคือเก่าพ่อแต่ของน้อยๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอามาสองตากับมันตาเดียว
เอาตาใหญ่มามื้อนี้ครับผม
คือเก่า
กับตาน้อย ไก่หมานตาใหญ่เกือบเต็มครับผม
สุดยอดอีกคือเก่าเนาะในมื้อนี้
สุดยอดอีกคือเก่าครับผม
ผึ่งแดงข้ามออกใหม่พี่น้อง
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาอาทุกคนทุกหม่องบอนเด้อครับผม ที่ให้กำลังใจพ่อเต้ยแม่เต้ยตลอดมาครับผม มื้ออื่นกับพ่อกันไหมครับผมมื้ออื่นแม่เต้ยอาจจะบ่ได้มาครับผม มาแต่ผู้เต้ยผู้เดียวแหละครับผม
โอ้ลิ้นพันเลยพี่น้อง <laughs>
ลิ้น พันเหล่าอ้าวเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ